ครับสวัสดีครับพามาดู Vios นะครับตัวนี้เป็นปี 2007 นะครับตัว E นะครับเกียร์ธรรมดานะครับผม เป็นตัว E นะครับแต่งสวย นะครับมีสเกิร์ต นะครับมีกระจก อ๋อไม่ใช่มีไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับตัว E ดูภายในนะครับ เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ เปิดประตูสวยๆนะครับ เครื่องเสียงนะครับจอทูดินนะครับมีจอดูหนังฟังเพลงได้นะครับ ข้างหลังนะครับ แผงประตูสวยๆนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ แผงซาวหลังสวยนะครับไม่มีแตกหัก ผ้าหลังคาสวยนะครับ เดี๋ยวดู เม็ดอาร์คฝั่งนี้นะครับ เดิมๆนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ ไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ แน่นมากนะแกะครั้งแรกเลยมั้งครับ เดิมเดิมทั้งคันนะครับรถ สวยมาก ครับเสียอย่างเดียวนะครับเกียร์ธรรมดา แต่ก็ขายไม่แพงนะครับ สวยๆนะครับเป็นประตู เดี๋ยวมาดูประตูข้างหนึ่งนะครับ แผงประตูสวยๆ นี่ที่พ่อค้าชอบดูกันนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เดิมๆ นะครับ เดิมๆหมดนะครับ ครับด้านหน้า ครับ แกะให้ดูกันเลย นะครับเม็ดอาร์ค เดิมๆไม่มีโป๊ไม่มี ทำใหม่นะครับเดิมๆทั้งหมด กุญแจนะครับรีโมทนะครับ เดี๋ยวให้ดู ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับตามนี้ ตัว E นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับไม่เคยแกะ ไม่มีชนนะครับ เดิมๆไม่มีชนนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ ด้านขวานะครับ เดิมๆไม่มีชน เม็ดอาร์คอยู่ครบ ข้างในนะครับให้ดูเลย เดิมๆนะครับ ด้านหนึ่ง เดิมๆนะครับ เอาให้ดูให้ครบๆกันไปเลย ดูนะครับ พอดีมันไม่โฟกัสนะครับ ร่องอยู่เดิมนะครับ ไม่มีชนนะครับอันนี้ด้านหลัง สติ๊กเกอร์นะครับ ดูนะครับ ปี07นะครับ ปี07มาดู จกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงปกตินะครับข้างซ้าย หรือข้างขวานะครับ ข้างขวานะครับ ขวาหลังขึ้นลงปกติ นะครับด้านหน้านะครับ ขึ้นปกติออโต้นะครับ ดูนะครับกดพับ มีพับด้วยนะครับปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้า เรียมกดพับนะครับพับได้นะครับตัว E นะครับ เครื่องเสียงนะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับบลูทูธได้ นะครับไมเรลิงได้ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับ นี้สตาร์ทต้องเหยียบคลัตช์นะครับ คลัตช์ติดง่ายนะครับ ไฟไม่มีโชว์ไมล์ 340,000นะครับ ซื้อใช้งานสบายเลยนะครับแอร์เย็นนะครับแอร์หนาว แอร์หนาวๆเลยนะครับสู้แดดสบายนะครับผม เดี๋ยวไปดูเครื่อง แดดมาแล้วนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ เชอร์อยู่ครบ ฝากระโปรงครับโตโยต้า เชอร์ นะครับอยู่ครบ ซุ้มล้อ นะครับ OL นะครับฝั่งซ้ายนะครับเม็ดอาร์คครบ การอยู่ครบ โอเค ฝั่งขวานะครับ OR น็อตแก้มไม่ขยับนะ ข้างหน้าเดิมๆ ตัวไหน เอาถั่วไหม ถั่ว นี่เหมือนยังไง โอเคเหมือนกันนะ
กีฬาสไตล์จัง
มาดูเครื่องนะครับ
ไปคุณยาย
สวยๆนะครับห้องเครื่องสวยๆไม่มีชนนะครับ หน้า เดิมๆนะครับ ดูน้ำนะครับ นิ่งๆนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ นิ่งๆเลย ขับทางไกลได้สบายนะครับ โดยรวมพร้อมใช้นะครับ โอเคขอบคุณครับ